ก่อนจะไปดูคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็พวกเราด้วยนะครับ คำถามยอดนิยมที่ถาม mercular มาประจำว่าเลือกจอยังไงดีครับให้คุ้ม บางคนเนี่ยก็ถามว่าต้องเลือกจากขนาดหรือเปล่า บางคนถามว่าเลือกจากงบหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเลือกยังไงจะได้จอที่คุ้มแล้วก็เหมาะกับการใช้งาน เรามีทั้งหมด 5 วิธีด้วยกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ เรื่องที่ 1 ที่ต้องดูก็คือเรื่องของขนาดนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยก็มีขนาดประมาณ 4 ขนาดที่คนยอดนิยมแล้วเลือก ขนาดแรกเนี่ยแน่นอนว่า 24 นิ้ว ซึ่ง 24 นิ้วเนี่ยจะเห็นได้ทั่วไปก็คือพวกออฟฟิศเป็นต้นอย่างเงี้ย ก็ใช้ 24 นิ้วทั้งหมด ที่สำคัญเนี่ยถ้าคนเล่นเกมเนี่ยเล่นเกมพวก e-sport Counter Strike Valorant เนี่ยจะเป็นจอที่ยอดนิยมที่สุดเลย เพราะว่าเวลามองเนี่ยไม่ต้องมองเรื่องของเรดาร์ด้านซ้าย มันจะเห็นพร้อมกันทันที เพราะงั้นเนี่ย 24 นิ้วก็เป็นขนาดยอดนิยมถูกและดี แล้วก็หาได้ง่ายด้วยครับขนาดที่2เนี่ยที่ยอดนิยมแล้วก็กำลังมาแรงสุดๆ ต้องเป็นขนาด 27 นิ้วแน่นอน เพราะว่า 27 นิ้วเนี่ยคิดว่าในอนาคตเทรนด์ใหม่เนี่ยก็จะมาแทน 24 นิ้ว อย่างเวลาทำงานเนี่ย 27 นิ้วจะ work มากๆ เพราะว่าเวลามองจอซ้ายขวาเนี่ย Excel เนี่ยก็จะมองคู่ได้เลย ส่วนที่2เนี่ยถ้ามาเล่นเกม Open World ขับรถ 27 นิ้วก็ใหญ่ แล้วก็เล่นแล้วสนุก ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่กำลังมาแรงและใครที่อยากหาจอ Entertainment เนี่ย 27 นิ้วนี่น่าจะตอบโจทย์ในทุกรูปแบบเลยขนาดที่3เนี่ยก็เป็นขนาดที่พูดถึงกันมากๆตอนนี้ก็คือขนาด 32 นิ้ว 32 นิ้วเนี่ยดียังไง ถ้าเอาไปเล่นเกมก็ใหญ่สะใจเลย เพราะว่ามองซ้ายมองขวาก็ได้ Open World ก็ดี ขับรถก็เยี่ยม แล้วก็ถ้าเกิดทำงานเนี่ย 32 นิ้วก็ตอบโจทย์ เพราะว่าจะตั้งหรือจะนอนก็ดูง่าย browsing สะดวก แต่ว่าข้อเสียก็คงมีเรื่องของราคาที่สูงขึ้นมา เพราะงั้น 32 นิ้วนี่ต้องบอกเลยว่าซื้อเผื่ออนาคตแล้วก็เล่นเกมทำงานได้หมดเลยส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คงเป็นขนาด 34 นิ้วบวกๆแล้วกัน เป็นจอที่เรียกว่าซื้อเผื่อเหลือเผื่อขาด ถ้าใครที่จะลังเลระหว่าง 2 จอกับจอเดียว 34 นิ้วเนี่ยคือตัวที่ตอบโจทย์ว่าซื้อจอเดียวแล้วจบเลย ข้อดีแน่นอนถ้าเล่นเกม Open World เล่นเกมขับรถ เล่นเกมที่ต้องดูบรรยากาศแวดล้อม ผมคิดว่าตัวนี้คือตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ส่วนถ้าทำงานเนี่ยใครบอกว่าซื้อ 34 นิ้วไปเล่นเกมอย่างเดียวอ่ะมันคงไม่ใช่คำตอบ เพราะว่า 34 นิ้วเนี่ยเป็นจุดที่ทำงานได้ดีมากๆ เช่น ถ้าในงานตัดต่อกราฟิกเปิดหลายจอตัวนี้ก็ตอบโจทย์ข้อที่1ถ้าในส่วนของคนที่เทรดหุ้นเราต้องเปิดกราฟเยอะๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์ข้อที่ 2 ต่อมา เพราะงั้นในสายฟรีแลนซ์ในสายคนทำงานทั่วไป หรือว่าไม่ว่าสายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย34 แน่นอนเป็นตัวที่ตอบโจทย์ตัวนี้มากๆ แต่ถ้าเล่นเกมพวก e-sport ผมแล้วมองกลับไปที่ 24 27 นิ้วน่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากกว่า คำถามต่อไปคือแล้วซื้อจอ1หรือ2จอตัวไหนดีกว่า อันนี้ก็แล้วแต่โจทย์ ถ้าเรามองว่าเราซื้อ 27 2 จอได้แล้วเราถนัดมากกว่า อันนี้ก็โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเลยว่าจะ2จอหรือจอเดียว แต่ถ้าให้แนะนำเล่นเกมอยาก smooth ไปจอเดียวดีกว่า ส่วนถ้าทำงาน 2 จอก็จะตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ข้อ 2 นะครับก็ resolution หรือที่เรียกว่าความละเอียดหน้าจอ จริงๆ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆ แล้วหลายๆคนน่ะมักจะลืมมองเวลาซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งจอยิ่งกว้าง นิ้วยิ่งเยอะ เราก็ควรต้องซื้อจอที่มีความละเอียดสูงขึ้นไปด้วย เพราะงั้นเรามาดูกันว่าความละเอียดที่ว่าเนี่ยมันมีความละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็ควรเลือกแบบไหนกันแน่ อันแรกนะครับที่คนมักจะเห็นสติ๊กเกอร์มากสุดคือความละเอียดแรกเรียกว่า Full HD ก็คือ 1920 คูณ 1080 นะครับ อันนี้เป็นความละเอียดที่เป็นมาตรฐานที่สุดแล้ว โดยส่วนใหญ่เนี่ย Full HD เนี่ยมักจะไปคู่กับจอที่อยู่ในจอ 24 นิ้ว ถ้า 24 นิ้วผมแนะนำว่าให้ใช้ Full HD อันนี้เพียงพอแล้วก็ดีเยี่ยมเลย มาที่ resolution ที่ 2 นะครับ หลายๆ คนมักจะไม่ค่อยได้ยิน resolution นี้ แต่จริงๆ มีเยอะ 2K นะครับ ก็คือความละเอียดที่ 2560 คูณด้วย 1440 ซึ่งความละเอียดหน้าจอระดับนี้เนี่ยจะเป็นความละเอียดที่ผมว่าเหมาะที่สุดถ้าเราไปใช้กับความละเอียดของตัว 27 นิ้ว เวลาซื้อ 27 นิ้วเนี่ยควรจะมองที่ 2K นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อ 27 นิ้วเนี่ยแล้วไปซื้อ Full HD เนี่ยความละเอียดหน้าจอบางครั้งมันจะเห็นมีรอยแตกได้บางครั้ง โดยเฉพาะพวกเกมที่เห็นใบหญ้าหรือว่าพวกบนพื้นเนี่ยมันข้ามความชัดเนี่ยมันจะลดลงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้น 27 นิ้วควรคู่กับ 2K หรือ 2560 คูณ 1440 แน่นอนครับ มาที่อันต่อมานะครับเรียกว่าเป็นความละเอียดยอดนิยมที่คนบอกว่าซื้อจอเนี่ยต้องซื้อ 4K 4K เนี่ยก็คือว่าเป็นความละเอียดระดับ 3,840 คูณด้วย 2,160 นะครับตัวเนี้ยเป็นจอความละเอียดที่ควรไปอยู่ระดับจอ 29 นิ้วขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดลงมาที่ 2K เนี่ยภาพก็จะแตก แน่นอนครับว่ายิ่งจอละเอียดก็แปลว่ายิ่งดี ภาพยิ่งคม ภาพยิ่งชัด แต่ว่าตัวสำคัญที่สุดเนี่ยหลายคนอย่าลืมซื้อจอละเอียดและใหญ่ สเปคคอมเนี่ยก็ต้องวิ่งแรงตาม โดยเฉพาะเอาไปเล่นเกมเนี่ยปัญหาที่เราเจอคือมันกระตุกนะครับ เพราะมันกินเครื่องสเปคเครื่องเยอะมาก โดยเฉพาะถ้าเป็นกลุ่ม 4K เนี่ยการ์ดจอก็ต้องเป็นตัวที่แรงเลย พวก 4080 4090 เพราะงั้นเนี่ยก็อย่าลืมว่ายิ่งละเอียดยิ่งดีก็จริง แต่คอมก็ยิ่งแพงตามไปด้วย พอความละเอียดยิ่งสูงกินสเปคเยอะ ตัวสำคัญตามมาคือแล้วความละเอียดที่เล่นเกมกับความละเอียดในการทำงานเนี่ยควรเลือกยังไงใช่ไหมครับ ง่ายๆเลยถ้าทำงานเนี่ยคิดว่า Full HD พื้นฐานเนี่ยก็ใช้ได้หมดเพราะเราใช้งานแค่ Excel ทั่วไป แต่ถ้าเป็นกลุ่มงานของคนตัดต่อเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าเราถ่ายภาพวิดีโอมาเนี่ยที่ 4K แน่นอนจอก็ควรเป็น 4K ด้วย เพราะยิ่งละเอียดยิ่งดี ส่วนของเล่นเกมเนี่ยก็ยิ่งความละเอียดมากก็ยิ่งดีมาก เพราะว่าภาพยิ่งคมมันก็ให้ feeling ในการเล่นเนี่ยสนุกขึ้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าจอ 4K เนี่ยเทียบกับจอ Full HD เนี่ยความละเอียดของใบหญ้าเนี่ยมันจะเนียนคมแบบกริบเลยต้องบอกว่ากริบคือมันจะเนียนรู้สึกเล่นแล้ว feeling มันแบบโอ้โหเราเหมือนไปอยู่ในโลกของมันได้เต็มที่ ผมคิดว่าก็หลักๆ ก็อยู่ที่อรรถรสเลย ถ้าชอบเน้นแนวสมจริง เน้นแนวบรรยากาศก็ไป 4K ซะ แต่จริงๆ 2K ก็ละเอียดมากแล้ว เพราะว่าคอมสเปคก็กินเพิ่มตามลำดับครับ ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของ refresh rate ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการเลือกจอเลย มันจะมีคำพูดหนึ่งที่คำพูดในวงการเกม หรือวงการทำงานหรือคนก็บอกเฮ้ยไปซื้อจอเนี่ยต้องไปซื้อ 144 เฮิร์ตซ์แล้วมันสำคัญยังไง สมมติยกตัวอย่างก็คือว่าจอที่ refresh rate ยิ่งสูงเนี่ยเวลาฝั่งตรงข้ามศัตรูเนี่ยมันเดินออกจากกำแพงมา มันจะเห็นศัตรูก่อนนิดหนึ่งทำให้เรา reaction หรือว่าสามารถยิงเขาก่อนได้ ซึ่งอันนี้มันถูกพิสูจน์มาแล้วโดยพวกโปรแกรมเมอร์ว่าอัตรา refresh rate ที่มากกว่า 120 เฮิร์ตซ์เนี่ยมีความสำคัญมากๆ ทีนี้คำถามคือควรซื้อ refresh rate เท่าไหร่ ความเป็นจริงเนี่ย refresh rate ที่เราเจอประจำเนี่ยจะมี 4-5 range ด้วยกัน อันแรกคือ 60 เฮิร์ตซ์มาตรฐานทั่วไป อันที่ 2 75 เฮิร์ตซ์อันนี้ก็smooth ขึ้นมาหน่อยทำงานก็ดี อันต่อไปเนี่ยก็จะกลายเป็น 120 เฮิร์ตซ์แล้วก็ไป 144 เฮิร์ตซ์แล้วก็มากกว่า 144 เฮิร์ตซ์คำถามคือต้องซื้อเท่าไหร่ ง่ายๆครับทำงานถ้าเน้นประหยัด 60-75 ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเล่นเกม แนะนำว่าให้ซื้อขั้นต่ำ 120 เฮิร์ตซ์ขึ้นไป หรือถ้า 144 เฮิร์ตซ์ได้ก็ดี แต่ 240 เฮิร์ตซ์จำเป็นไหมก็คิดว่าถ้างบเหลือก็ใส่ได้ ทีนี้พอเลือก refresh rate สูง ถ้าจอมัน 144 เฮิร์ตซ์แปลว่าคอมเนี่ยมันก็ต้องสามารถที่จะเขาเรียกให้frame rate ได้ 144 ตาม แต่ถ้าเกิดจอเรา 144 เฮิร์ตซ์แต่สเปคเราวิ่งไม่ถึงอย่างเงี้ย แปลว่าเราก็ไม่สามารถใช้ความสามารถของจอได้เต็มที่ หรือพูดง่ายๆคือจอก็กลายจาก 144 กลายเป็นจอที่สเปคน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วก็มาถึงอันที่ 4 นะครับ ก็คือเรื่องของ Panel อันนี้จะเป็นอันที่คนรู้น้อยที่สุดแล้วกัน แล้วก็เวลาซื้อจอเราดูนิ้วดู refresh rate แต่ไม่ค่อยดู Panel กัน โดย Panel เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 อันใหญ่ๆนะครับ อันที่1เนี่ยก็จะเป็น TN อันที่2เนี่ย VA และอันที่ 3 เรียกว่า IPS วิธีดูก็คือ TN เนี่ยเวลาภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะไม่ทิ้งเงาให้เลยหรือภาษาเรียกว่า ghosting แปลว่าถ้าเกิดไปเล่นเกม ไปเล่นพวก e-sport ส่วนใหญ่เขาจะใช้ TN กัน ข้อเสียคือค่าสีครับ เวลาที่เรามอง TN เนี่ยถ้าเรามองจากข้างๆเนี่ยองศามันจะแคบ หรือแปลง่ายๆว่าเพื่อนส่องจอเราสีมันจะเพี้ยน ซึ่งมันก็จะไม่ดีในเวลาทำงานที่เวลาใช้งานกราฟิก เวลาสมมุติว่ามีคนเดินมาบอกเอ้ยคอมเมนต์กราฟิก TN สีเพี้ยนเนี่ยก็จะเกิดปัญหาได้ เพราะงั้น TN เหมาะกับเล่นเกมครับ ส่วนทำงานก็ใช้งานพิมพ์งานทั่วไปได้ แต่ว่าถ้างานดูค่าสีเนี่ยก็ไม่แนะนำเลย ถัดมานะครับ อันที่ 2 ก็เป็นจอเรียกว่า VA นะครับ VA เนี่ยก็มักจะพบได้ทั่วไปเหมือนกัน แต่ว่าหายากขึ้นหน่อย VA เนี่ยเป็นอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง TN กับ IPS คือพูดง่ายๆค่าสีดีขึ้น ยังมีความเร็วที่ดีอยู่นะครับ แน่นอนราคาก็แพงขึ้นตามลำดับมา ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ เพราะว่าคนจะซื้อเรื่องระหว่างถ้าถูกก็คือ TN ไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าซื้อแพงที่เน้นค่าสีไปเลยก็จะซื้อที่ IPS ถัดมานะครับอันดับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นจอเรียกว่า Panel IPS IPS เนี่ยคำว่าค่าสีดีคือองศาสีเนี่ยหรือว่าองศาในการมองมันกว้างก็คือ 178 องศา ถ้าพูดง่ายๆคือเวลาที่ดูค่าสีเนี่ยจะให้สีที่เที่ยงตรงที่สุด ถ้าใครที่ทำงานในส่วนของสายกราฟิก สายตัดต่อ ก็แนะนำเลยครับว่าให้ซื้อจอ IPS แน่นอน เพราะว่าค่าสีที่ได้เนี่ยจะตรงที่สุดแล้วก็แม่นยำที่สุด เพราะงั้นสรุปง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าจะซื้อจอไปทำงานเนี่ยก็เชียร์ไปเลยว่าไป TN ก็พอ ถ้าตัดต่อ ก็เน้นสีแม่นยำไป IPS ส่วนถ้างบเยอะๆ เน้นเล่นเกมก็แนะนำเลยครับว่าไป IPS ที่เป็นตัวท็อปแต่แน่นอนก็แพงขึ้นตามลำดับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 ก็คือเป็นประเภทของจอก็ง่ายๆมี 2 แบบเป็นจอแบนกับจอโค้ง ถ้าอยากเน้นการมองที่ไม่ต้องมองกวาดสายตาซ้ายไปขวาหรือจอกว้างๆเนี่ยจอโค้งก็จะได้เปรียบเพราะว่าเรามองเนี่ยเรามองเขาเรียกมองครั้งเดียวปุ๊บเรากวาดสายตาได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นจอแบนเนี่ยเราก็จะต้องมองซ้ายมองขวาหน่อย ซึ่งข้อดีของจอโค้งจอแบนเนี่ยก็ง่ายๆเลยว่าถ้าคิดเผื่อว่าจะซื้อหลายจอแนะนำให้วางเป็นจอแบนแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้จอกว้างๆมองทีเดียวเป็นจอโค้งจะดีกว่า ทีนี้กลับมาที่เรื่องเล่นเกมกับทำงาน ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเล่นเกมในกลุ่มของ e-sport จะแนะนำว่าให้ใช้จอแบนนะครับ เพราะว่าจอแบนเนี่ยแม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงมากกว่าในความรู้สึกของการใช้งานจริงๆ ส่วนการใช้งานที่เหลืออื่นๆ ถ้าดูหนังเล่นเกมพวกขับรถเล่นเกมในส่วนของ Open World แนะนำเลยก็ไปจอโค้งก็จะรู้สึกว่าโหมันได้feeling ของการที่แบบเข้าไปอยู่ในโลกจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นจุดตัดเลยครับ หลังจากฟังมา 5 ข้อแล้วอาจจะงงๆกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันง่ายๆดีกว่า ก็คือว่าถ้าให้แนะนำง่ายๆทำงานเนี่ยใช้จอแบบไหน เน้นประหยัดไปจอ 24 นิ้ว TN ก็พอแล้ว ถ้าเน้นทำงานแล้วเผื่อเหลือหน่อยแล้วทำงานสะดวก มองซ้ายขวาได้หรือว่าแยก 2 จอได้ก็ไป 27 นิ้ว ส่วนถ้าใครทำงานสายตัดต่อเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นจอ IPS นะครับ ส่วนนิ้วเนี่ยแนะนำว่าเป็น 32 นิ้วขึ้นไป หรือว่าเป็น 27 นิ้ว 2 จอเนี่ยจะตัดต่อสะดวกทำงานได้ดีมากๆ งบก็จะสูงขึ้นตามลำดับ ส่วนเล่นเกมเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ ถ้าเราเลือกนิ้วที่เราพอใจได้เมื่อไหร่กับสเปคคอมที่เหมาะสม ที่เหลือเนี่ยไป 144 เฮิร์ตซ์ครับ เพราะว่าตัวนี้จะทำให้เล่นเกมแล้ว smooth ที่สุดเลย ส่วนเรื่องของงบเนี่ยก็จอเล่นเกมถ้าเป็น 144 เฮิร์ตซ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจาก 5-6,000 บาทเป็นต้นไป 24 นิ้ว หรือว่าไปที่จอ 27 นิ้วก็ 8-9,000 บาท ก็แล้วแต่สเปคแล้วแต่ว่าเราอยากได้แบบไหน แต่ถ้าไปสุดทางก็ 4K IPS แล้วก็จำนวนนิ้วเยอะๆครับสัก 27 นิ้วขึ้นไป อันนี้ก็จะมันสะใจเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเคล็ดไม่ลับเลือกซื้อจอคอมให้ได้จอที่ใช่ ส่วนใครที่สนใจสั่งซื้อจอคอมก็ดูที่ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ mercular ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ